สวัสดีครับวันนี้จะมาแกะ ที่นวดมือ ยี่ห้อ Xiaomi ครับ เราจะมาแกะ body กันนะครับว่าแกะยังไงนะครับ ตัวนี้ ก็ไม่ยากครับตัวนี้ก็พลิกด้านหลังมา ก็ทำการแงะนะครับ ตัวลูกยางตรงนี้ให้หมด จากนั้นก็ถอดน็อตนะครับทั้งหมดเลย เราก็จับ ตรงด้านนี้ครับค่อยๆดึงดึงขึ้นนะครับ มันก็จะหลุดละง่ายๆนะครับนี่คือข้างในของมัน ยังใช้ได้อยู่นะครับไม่ได้เสีย ก็ไม่ยากครับแกะรุ่นนี้ครับ